สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันนะครับ วันนี้เราจะมา ค่อยๆคลี่คลายปมอันซับซ้อนกันต่อ จากคลิปเสียงอ่านฤทธิ์มีดสั้นตอนที่ 4 ซึ่งเป็นผลงานของโก้เล้ง แปลโดยท่านวอณเมืองลุง จากช่องหน้าหลังนั่งเล่านะครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ย เปิดมาก็เข้มข้นเลยนะคะ ลีกิมฮวงเผชิญหน้ากับอั้งฮันหมิง เรื่องเกราะไหมทอง หรือกิมซีเกราะที่หายไป
ครับผม แล้วประเด็นคือลีกิมฮวง ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนเอาไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะมันกระทบชื่อเสียงของเขาโดยตรงเลย
นั่นสิครับ จุดนี้เองที่น่าสนใจ คือลีกิมฮวงเขาไม่ได้อยากได้เกราะเลยนะ แต่กลับเดือดร้อนมากที่ถูกใส่ความ เขาเลยขวางอั้งฮั่นมิงไว้เพื่อจะเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้
มันก็สะท้อนค่านิยมของลีกิมฮวงนะคะ ว่าแบบเกียรติยศ ชื่อเสียงเนี่ยสำคัญกว่าวัตถุใดๆ
ใช่ครับ
แล้วพออั้งฮั่นมิงยอมรับว่าเกราะอยู่ในห่อผ้าจริง แต่ทำท่าเหมือนแบบมีอะไรพูดไม่ได้
อ่าฮะยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ค่ะ มันสร้างความเคลือบแคลงใจมาก
แต่ลีกิมฮวงก็ใช้คำพูดเฉือดเฉือนตามสไตล์เขาเลยนะครับ คือชี้ไปเลยว่า ถึงเกราะจะวิเศษแค่ไหนก็ป้องกันมีดบินของเขาไม่ได้หรอก
อือหือ คมกริบ
แล้วก็บอกว่าของวิเศษเนี่ย มันควรจะอยู่กับผู้มีบุญวาสนา
ตรงนี้เหมือนตอกย้ำปรัชญาของโก้เลงเลยนะคะ เรื่องพลังที่แท้จริง
ใช่ครับว่ามันไม่ได้มาจากของนอกกาย
ถูกต้องค่ะ คือเกราะไหมทองมันช่วยอั้งฮันมิงไม่ได้จริง ๆ นะคะ มันย้ำเลยว่าพลังจริง ๆ มันมาจากวรยุทธ์สติปัญญาหรือบารมีข้างในตัวนี่แหละ
ขณะที่อั้งฮันมิ่งกำลังจะบอกเลยนะ ว่าจะเอาเกราะไปให้ใคร
ใช่ค่ะกำลังจะพูดอยู่แล้วเชียว
สถานการณ์ก็พลิกอีก
พลิกเลยค่ะ เมื่อเจ้าของร้านสุราเข้ามา ชายชราคนนั้น
ชายชราที่ดูแบบไม่มีอะไรเลย
ใช่ ดูธรรมดามากไม่มีพิษภัย
แต่กลับเสิร์ฟสุราพิษให้ลิกิมฮวงซะงั้น
โอ้โห ตรงนี้คือหักมุมแรกเลย
ทำไมโก้เลงถึงชอบใช้ตัวละครที่ดูธรรมดาแบบนี้มาเป็นคนลงมือครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ไหม
อันนี้เป็นเทคนิคที่โก้เล็งใช้บ่อยมากเลยค่ะ คือการซ่อนคมดาบไว้ในฝัก ซ่อนยอดฝีมือไว้ในร่างคนธรรมดา มันสร้างความประหลาดใจแล้วก็ตอกย้ำธีมเรื่องภาพลักษณ์ลวงตาไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วชายชราคนนี้ก็เผยธาตุแท้เลย สังหารอั้งฮันมิงที่ใส่เกราะไหมทองอยู่เนี่ยด้วยหมัดเดียว
หมัดเดียวจริงๆนะครับทั้งๆที่ใส่กล่องอยู่
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าเหนือชั้นมากๆ
ฉากนี้โหดร้ายแต่ก็ส่งพลังมาก ลีกิมฮวงเองยังถอนหายใจเลยเหมือนยืนยันคำพูดตัวเองว่ากรอบมันช่วยไม่ได้จริง
แล้วความทรงจำก็แวบเข้ามา
ๆใช่เขาจำได้ว่าชายชราคือซุนคุยฉายาคนหน้าสีม่วงจากอดีตเมื่อ20 ปีก่อน
ค่ะซุนคุยคนนั้นที่มีตำนานว่ากล้าหาญมาก ไปลักพาตัวภรรยาหัวหน้าใหญ่เพื่อช่วยนางให้พ้นทุกข์
ลีกิมฮวงยังนับถือในความกล้าครั้งนั้นอยู่นะแต่ก็ตำหนิวิธีการลอบวางยาในปัจจุบัน
ความขัดแย้งในตัวละครแบบนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจ มันทำให้ตัวละครมีมิติ ไม่ได้ดีสุดขั้วหรือเลวสุดโต่ง
ครับ แล้วเรื่องก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อมีเสียงผู้หญิงดังขึ้นมา
เปิดตัวเชียงมุ้ยฮูหยิน หรือท่านผู้หญิงกุหลาบหนูอดีตสาวงามลือชื่อเมื่อ 20 ปีก่อน
คนที่เป็นศูนย์กลางตำนานรักครั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ แต่การบรรยายสภาพปัจจุบันของนางนี่สิคะที่แบบร่วงโรยไปตามเวลา แต่ก็ยังพยายามแต่งหน้าทำผมแต่งตัวให้เหมือนสมัยสาว
มันสะท้อนอะไรครับตรงนี้
ๆ มันสะท้อนความยึดติดในอดีตนะคะ ความกลัวที่จะยอมรับความจริงเรื่องกาลเวลา แล้วก็อาจจะสะท้อนแรงกดดันของผู้หญิงยุคนั้นด้วยที่ให้ค่ากับความงามภายนอกมาก
แต่บรรยากาศระหว่างนานกับซุนคุยเนี่ยมัน
ๆ มันเต็มไปด้วยความขมขื่นค่ะ ไม่เหมือนตำนานรักเลยสักนิด
กลายเป็นว่าตำนานรักที่คนเล่าๆกันมาเนี่ยโกหกทั้งเพล
ใช่ค่ะ ซุนคุยทนไม่ไหวเปิดโปงความจริงหมดเลยว่าจริง ๆ เชียงมุ้ยฮูหยิน มีชู้จนท้องแล้วถูกชู้ทิ้ง
แล้วก็ป้ายความผิดให้ซุนฮุยเพื่อหนีสามีตัวเอง
คือใช้ซุนคุยเป็นแพะรับบาปนั่นเอง
โอ้โห การหักมุมตำนานรัก 20 ปีตรงนี้มันสะเทือนใจเหมือนกันนะครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวธรรมดาแล้วค่ะ แต่มันเหมือนการวิพากษ์ตำนานในยุทธภพโดยรวมเลย
หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือวิพากษ์ว่าไอ้สิ่งที่คนเล่าขานต่อๆกันมาเนี่ย บางทีมันอาจจะถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดบังความจริงที่มันน่ารังเกียจก็ได้ ความสัมพันธ์ 20 ปีของสองคนนี้เลยมีแต่ความหลอกลวง ความแค้นที่รอวันปะทุ
แล้วมันก็ปะทุออกมาจริงๆ ตอนที่เชียงมุ้ยฮูหยินโกรธที่ถูกลี้กิมฮวงเนี่ยเรื่องรูปลักษณ์แล้วพยายามจะทำร้าย
แต่กลับถูกซุนคุยสังหารอย่างเลือดเย็นเลย
คำพูดของซุนคุยที่ว่าทนนางมา 20 ปีแล้วนี่มันช่าง
มันช่างแสดงถึงความสัมพันธ์ที่มันบิดเบี้ยวมากๆค่ะ แล้วก็ความแค้นที่มันกัดกินมานานจริง ๆ การตัดสินใจฆ่าอย่างเด็ดขาดของซุนคุยนี้คือปิดฉากตำนานรักจอมปลอมนี้ไปเลย
แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบนะ กลับจุดประเด็นใหม่ขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ พูดถึงการกลับมาของบ๊วยห้วยเต่า หรือโจรดอกเมย
จอมโจรในตำนานเมื่อ 30 ปีก่อนนู้นเลย
ทิ้งปมปริศนาใหม่ให้เราตามต่อทันที เป็นการเปลี่ยนฉากสร้างความตื่นเต้นตามสไตล์โก้เล้งเลยค่ะ
ครับผม จากเรื่องรักแค้นส่วนตัว กลายเป็นปริศนาใหญ่ในยุทธภพไปเลย
สรุปแล้วจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มีประเด็นสำคัญอะไรที่เราพอจะสกัดออกมาได้บ้างครับ นอกจากเรื่องภาพลักษณ์ลวงตาที่ชัดเจนมาก
นอกจากเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกที่ไว้ใจไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เห็นความไร้ค่าของวัตถุ อย่างเกราะไหมทองเนี่ย เมื่ออยู่ผิดที่ผิดทาง หรือเมื่อต้องเจอกับพลังที่แท้จริง มันก็ช่วยอะไรไม่ได้
ๆ ครับ แล้วก็เรื่องผลกระทบของการหลอกลวง ความแค้นที่เก็บไว้นานๆ
ใช่ค่ะ สุดท้ายมันกัดกินทำลายทุกอย่างจริงๆ แม้กระทั่งตำนานที่เคยดูสวยงาม
ที่สำคัญคือมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับเรื่องเล่าหรือตำนานต่างๆ ที่เราได้ยินมาเลยนะครับ ว่าเบื้องหลังจริง ๆ มันอาจจะต่างไปจากที่เราคิดมากๆ
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ ว่าตำนานต่างๆที่ผู้คนเชื่อถือเล่าขานกันเนี่ย เบื้องหลังจริง ๆ มันซ่อนความจริงแบบไหนเอาไว้บ้าง
แล้วการกลับมาของคนในอดีตอย่างโจรดอกเหมยเนี่ย อะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงกันแน่
ก็น่าติดตามต่อไปครับสำหรับฤทธิ์มีดสั้น